พุทธสุภาษิตสอนใจ ชุดที่สอง โกโท สัทธมลัง โลเก แปลว่า ความโกรธเป็นดังสนิมในโลก โภคาสันนิตยัง ยันติวัมมิโกบูปจียติ แปลว่า ค่อยๆเก็บรวบรวมทรัพย์ ดังปลวกก่อจอมปลวก การคตัญจนะ หาเปติ อัตถัง แปลว่า คนขยัน พึงไม่ให้ประโยชน์ที่มาถึงแล้วผ่านไปโดยเปล่า คโนโวมา อุปัจจคา แปลว่า อย่าปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ขันติ สาหสวารณา แปลว่า ความอดทน ห้ามไว้ได้ซึ่งความผลุนผลัน ขันติตโป ตปัสสิโน แปลว่า ความอดทน เป็นตปะ หรือตบะของผู้ภาคเพียร คารุโหติ สคารโว แปลว่า ผู้เคารพผู้อื่น ต้องมีผู้เคารพตนเอง ธรรมะกาโมภวัง โหติ แปลว่า ผู้ชอบธรรมะ เป็นผู้เจริญ ปัจฉาโส วิคเต โกเท อัคคิทัตโทวะ ตัปปติ แปลว่า ภายหลังเมื่อความโกรธหายแล้ว เขาย่อมเดือดร้อน เหมือนถูกไฟไหม้ มนาโปโหติ ขันติโก แปลว่า ผู้มีความอดทน ย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ยังกุทโท อุปโรเทติสุกรัง วิยะ ทุกกรัง แปลว่า ผู้โกรธ จะผลาญสิ่งใด สิ่งนั้นทำยากก็เหมือนทำง่าย กิโยติ หิยติ โปโส ปเรติ ปริหายติ แปลว่า คนที่ผัดวันว่าพรุ่งนี้ย่อมเสื่อม ยิ่งผัดว่ามะรืนนี้ก็ยิ่งเสื่อม อตีตัง นานวาคเมยนยะ นัปปติกังเข อนาคตัง แปลว่า อย่ารำพึงถึงความหลัง อย่ามัวหวังถึงอนาคต อันทตมัง ตถา โหติ ยัง โกโท ซาเต นรัง แปลว่า ความโกรธครอบงำนรชนเมื่อใด ความมืดมนย่อมมีขึ้นเมื่อนั้น อัปโป หุตวา พหุ โหติ วัฏเต โส อขันติโช แปลว่า ความโกรธน้อยแล้วมาก มันเกิดจากความไม่อดทน จึงทวีขึ้น